สองสองเจ็ดเจ็ดแล้วก็แปดแปดมาสามใบ เอาละเอาละ ว่ากันว่ากัน ถ้าถูกนะจะหายเงียบไปเลยไม่บอกใครหรอก ไม่ได้เดี๋ยวเป็นค่ะพอถูกแล้วญาติเยอะเลยทีนี้ นะ รู้อยู่นะหายกิ๊บเลยหายไปกิ๊บ จ๋าคุณแม่จ๋าโอเคให้ ขอบคุณครับ อะไรนะถ้าแม่ถูกหวยแล้วสามวันสามคืนเลยแม่จ๋า ปิดซอยเลยเหรอ จะไหวไหมนะสามวันสามคืน ฮะ แต่เขาจ้างไม่ให้นอนเลยสิแม่ ครั้งที่แล้วหมึกหมดโอ้โห ครั้งนี้หมึกเข้มเลยนะฮะ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณป้ายไฟด้วยนะครับถือกันอยู่เห็นนะเห็นเห็น อะไรนะฮะมาจากเยอรมันเลยเหรอครับ เราไม่เลื่อนไฟบินเลยเหรอครับ รอบสองแล้วที่เลื่อนใช่ไหมครับ ไม่แต่ที่มาดูอ๋อโอเค ครับ เลื่อนเพื่อดูไรอันเลยโอ้โห รักปานแก้วตาดวงใจเลยแม่มองกล้องก่อนสิ ขอบคุณครับผมครับ ครับครับว่างๆก็พาหนูไปเที่ยวด้วยนะ โอเคดิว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 โอเคได้พวกแล้วขอบคุณครับ ขอบคุณครับ อ่า เยอรมันก็เคยไปเยอรมันตะวันแดงเคยไป ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ จ๋า มาช้าเหรอ อะไรนะ แอล เอ ร้อยเอ็ด ขอบคุณครับแม่ ร้อนนะสิ จ๋าขอบคุณครับ ขอบคุณครับไม่คุยอะไรกันหน่อยเหรอแม่ เหมือนมาเหมือนมาเพื่อการนี้ขอบคุณครับมาเพื่อเอ้ยให้ตังค์แล้วจบไปขอบคุณครับ อ่าเหมือนมาจ่ายดอกแล้วก็ไป ตามสัญญาโอเคโอเคได้ได้เราสัญญากันไว้ว่า จนกว่าจะเจอเจ้าตัว สาวเพชรบุรี รอบละหนึ่งพันเมื่อวานสองรอบแล้ว วันนี้รอบที่สามโอเคสามพันนะ ใช่เราจะลองสักร้อยรอบกะไปสร้างตัวหน่อย หนุ่ม ทุ่งกระโจมทอง ฝากเพลงรักลอยล่อง สู่ห้องใจฉัน เสียงเพลงที่ครวญ ชวนใจหวั่น ฝากรำพันถึงเพชรบุรี นั่นแหละอ๋อแม่จ๋าสามพันแล้วนะ หนุ่มทุ่งกระโจมทอง ฝากเพลงรักลอยล่อง สู่ห้องใจฉัน เสียงเพลงที่ครวญ ชวนใจหวั่น ฝากรำพันถึงเพชรบุรี หนุ่ม ทุ่ง กระโจมทองฝากเพลงรักลอยล่อง สู่ห้องใจฉัน เสียงเพลงที่ครวญ ชวนใจหวั่น ฝากรำพันถึงเพชรบุรี เอาห้าแล้วนะห้าแล้วนะโอเคไปเจอกันอีกงานที่สองร้องอีกห้าเป็นสิบ เงินทองมันจะหายไปไหนแล้วมันอยู่รอบตัว ขอบคุณจ้ะแม่ รีบมาให้ปอกลอกนะ อ่า จริงเลยเชียว อ๋อเอาอีกทีหนึ่งนะ แม่จ๋าก็ตอนนี้ติดไปห้าพันแล้ว เดี๋ยวอีกงานหนึ่งร้อยห้ารอบก็เป็นหมื่นหนึ่ง คิดถึงแม่เหลือเกินรีบมาให้ปอกลอกหน่อยนะ อ่า ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ อะไรอ่ะแม่ ขนม จากยุโรปนะฮะโอ้โห เอฟ ซี และอันนี้มาจากต่างแดนเยอะนะขอบคุณครับขอบคุณครับ เดี๋ยวอเมริกาเดี๋ยวเยอรมันเดี๋ยวยุโรป ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ข้างบนยังไงอ่ะข้างบนไม่ลงมาบ้างเหรอ ขอบคุณครับ จ๋า อะไรนะฮะ แม่ให้รางวัล แม่ ดีมากเลยนึกว่าเป็นซองยาตอนแรก ใส่ถุงซิปล็อกมานึกว่ายา กลัวหล่นเขียนจดหมายมาด้วยเนี่ย จดหมายรักอ๋อโอเคให้อ่านเลยไหม ให้อ่านเลยไหมให้อ่านเลยไหม ให้อ่านเลยไหม ไม่ฟังไม่อ่านนะไม่อ่านโอเคโอเค เขาอวยพรเฉยอ่าขอให้ร่ำรวย ไปวันนี้เพลงช้านะฮะในวันแรงงานก็ขอร้องเพลง ยาใจคนจนแล้วกันนะครับ แฟนคนจนต้องทนหน่อยน้องที่นี้ไม่มีเงินทองมารองรับความลำบากในแต่ละวันที่นั้นต้องทำงานหนัก ถ้าไม่มีใจรักใครหนอจะร่วมทางได้ ปัญหามากมายพาใจอ่อนล้าทั้งทั้งไม่เจตนาแต่ปัญหาก็มาจนได้ จึงอยากให้น้องช่วยมองด้วยความเห็นใจ อุปสรรคจะมีเท่าใด ขอใจเรายิ้มให้กัน ลำบากยากเย็นเช้าเย็นขอให้เห็นหน้า เมื่อเจอปัญหา น้องอย่าตัดสายสัมพันธ์ อยู่เป็นแรงใจ เติมไฟให้กันและกันเพียงเรามีรักเท่านั้นสร้างฝันให้สมดังไฟ เป็นแฟนคนจนต้องทนหน่อยน้องอย่าแค่สายตาคนมองอย่ามองเมื่อยามแพ้พ่ายอย่าเพิ่งด่วนลาเมื่อเจอปัญหาใดๆยืนเคียงเพื่อคอยยิ้มให้ เป็นยาชู ใจ คนจน เป็นแฟนคนจนต้องทนหน่อยน้องอย่าแค่สายตาคนมองอย่ามองเมื่อยามแพ้พ่ายอย่าเพิ่งด่วนลาเมื่อเจอปัญหาใดๆยืนเคียงเพื่อคอยยิ้มให้ เป็นยาชู ใจ คนจน ขอบคุณครับ อืม ยาใจคนจนนะฮะ เพิ่งนึกออกว่าวันนี้เป็นวันครบรอบกี่ปี สามสิบอะไร สามสามสามสี่สามสาม เอาสักปีนึงแม่ สามอะไร สามสามย่างสามสี่ครบรอบวันครบรอบป๋ากับแม่หนู อ่า ครบรอบวันอะไรอ่ะเป็นแฟนเข้าหอเลย วันอะไร วันแต่งงานอ่า มาเข้าหอและหลายคนอาจจะเห็นในเฟซคุณแม่หนูแล้วที่ว่าโพสต์รูปคู่วันวันแต่งงานนะฮะ หนูให้ใครใครใครดูรูปป๋าหนูก็บอกว่าถามว่าเฮ้ย ป๋าเนี่ยเสพหรือค้า หน้าป๋าเดฟที่กว่ากางเกงยีนอีก โอ้โห จริงๆสมัยก่อนสมัยก่อนนะไม่ใช่ว่า รอใช่ไหมรอรอแม่เขาชอบแม่เขาชอบ หลงนี่เล่าอะไรฟังเล็กๆน้อยๆแม่น่ะเขาชอบกินขนมจีบหรือขนมเปี๊ยะนะ ขนมจีนขนมจีนทีนี้เมื่อก่อนป๋าทำงานเรือก็จะต้องไปเจอผู้หญิงหลายท่าหลายน้ำ ทีนี้ก็จะมีผู้หญิงนะคือเมื่อก่อนเขาหล่อเขาขาวนมเปี๊ยะนมเปี๊ยะเออนมเปี๊ยะทีนี้เสร็จปุ๊บ ก็จะมีผู้หญิงนะให้นมเปี๊ยะมาให้นมเปี๊ยะมาแต่ป๋าเขาไม่ได้นอกลู่นอกทางหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่า เขาก็เอามาให้แม่ตลอดอ่าแม่ก็บอกว่าเนี่ยพี่ ข้างหลังก็ไปเจอมันบ่อยๆสิเพราะว่าหนูชอบกินขนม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 เปี๊ยะ แม่ก็เลยปอกลอกผู้หญิงคนนั้นมาถึงปัจจุบันนี้ อ่า ไม่ใช่เรื่องจริงทั้งนั้น หนูว่าเวลาหนูพูดอะไรเรื่องจริงทั้งนั้น ใช่ชอบเอาครอบครัวมาเผา ใช่ พอเราตายไปไม่รู้ไงแต่ว่าหนูลงข้างล่างอยู่แล้วแหละ ไม่รู้เจอใครเจอใครก็ทักกันบ้างนะ ฮะ ไปจอดรถชั้นข้างล่าง ชั้นใต้ดิน เจอใครก็ทักบ้างแล้วกันมันมืด เออไฟมันขาดใต้ดินอะ ฮะ ไปก่อนเป็นรุ่นพี่ ไป แม่ไปก่อนใช่ไหม โอเค ยังไงก็มาบอกหวยบอกอะไรกันมั่ง ฮะแม่อยู่ใต้ต้นจามจุรีทุกคนเริ่มหาต้นไม้ประจำตัวแล้วนะฮะ เอฟ ซี เอฟ ซี เลยอ่ะเริ่มหาต้นไม้ประจำตัวแล้วนะครับอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งถึงจุดนั้นเรามีแต่วัยรุ่นทั้งนั้นเออ อ่าหลายคนบอกอุ้ยวัยรุ่นอะไรละแม่หน้าเหี่ยว แดดมันแรง แม่ลองกลับบ้านทาครีมดูก่อนแม่โอ้โหปึ๋ง บอกเลย อะไรนะ ตามหนูไม่หลับไม่นอน ทำไมไม่นอนล่ะ ไม่มีเวลานอน ต้องเดินทางไกลอะนะ โอ้โหแต่ละคนก็สู้กันเหลือเกินใช่ คือบางคนมานั่งดูหนูเนี่ยหนูเห็นเลยหนูร้องเพลงเร็วมากเลยนะ นั่งหาวนั่งสับประงกนั่ง หนูก็เห็นใจขอบคุณครับ ฮะ กาแฟ พอเหรอ ตังหนูพอเหรอ ขอบคุณครับ ฮะคือแก้วละสี่สิบบาทแต่ไม่เกี่ยงหรอกแต่นี่กี่ร้อยชีวิตล่ะ หมดค่าตัวเลยมั้งเนี่ย ขอเป็นคนละเม็ดได้ไหมกาแฟไปเคี้ยวเล่นๆขอบคุณครับ คนละใบ มาสายยังทันอยู่แม่เลยไม่กี่เพลงเอง ขอบคุณครับคิดถึงคิดถึงนี่เมื่อคืนก็ฝันหาอยู่ ฝันฝันอีกแล้ว ฝันอีกแล้วช่วงนี้ฝันบ่อย อะไรนะ อ๋อฝันว่าผู้หญิงมีเสื้อลายลายสีเหลืองให้ตังค์แบงค์พัน และไม่ใช่ใบเดียวนะในฝันเหมือนจะห้าใบ ตายแล้วไม่รู้จะฝันเป็นจริงเปล่า อ๋อวันนี้เขาพกมาใบเดียวเอาไปก่อน ขอบคุณครับ ขอบคุณครับแม่ อ่า อุตส่าห์มาหานะ มา จัดไปอีกหนึ่งเพลงครับคลื่นครับ คนอย่างฉันรู้ตัวเสมอ คนอย่างเธอไม่คิดอะไร ก็อยู่อย่างคนไกลไกลกันไป แต่ก็ไม่ได้ชิดกันกว่านี้ จนได้มาเห็นเธอผิดหวังใจเธอพังไม่มีชิ้นดี เป็นคนที่อยู่ไกลไกลจริงๆเธอเจ็บอย่างนี้ให้ทนได้อย่างไร เมื่อใจเธอมีร่องรอยความปวดร้าวดังรอยเท้าทิ้งไว้บนหาดทรายฉันก็จะเป็นเหมือนคลื่นที่คอยสาดให้รอยช้ำจางหายให้สายสวยดังเดิมแค่ปล่อยให้ฉันหิวใจของเธอได้ไหม ให้ฉันได้ทำเพื่อเธอได้ไหมแค่อยากได้มองเห็นเธ อเป็นสุขในใจ ไม่มีอะไรในความหวังดี แค่ปล่อยให้ฉันดูแลใจเธอสักครั้ง ด้วยทั้งหัวใจของฉันที่มี ให้เธอกลับมายิ้มได้ฉันก็ยินดี ได้ห่วงใยเธออย่างนี้นานๆแค่นั้นก็ดีใจ ไม่ต้องทำอะไรเพื่อฉัน ให้เธอเคียงรักมันก็พอ ไม่เคยคาดหวังหรือตั้งใจรอ ไม่เคยจะขอถ้าเธอไม่เต็มใจ เมื่อใจเธอมีร่องรอยความปวดร้าวดังรอยเท้าทิ้งไว้บนหาดทราย ฉันก็จะเป็นเหมือนคลื่นที่คอยสาดให้รอยช้ำจางหาย ให้สายได้สวยดังเดิม แค่ปล่อยให้ฉันหิวใจของเธอได้ไหม ให้ฉันได้ทำเพื่อเธอได้ไหม แค่อยากได้มองเห็นเธอเป็นสุขในใจ ไม่มีอะไรในความหวังดี แค่ปล่อยให้ฉันดูแลใจเธอสักครั้ง ด้วยทั้งหัวใจของฉันที่มี ให้เธอกลับมายิ้มได้ฉันก็ยินดี ได้ห่วงใยเธออย่างนี้นานๆแค่นั้นก็ดีใจ ฉันก็จะเป็นเหมือนคลื่นที่คอยสาดให้รอยช้ำจางหาย ให้สายกลับสวยได้ดังเดิม แค่ปล่อยให้ฉันหิวใจของเธอได้ไหม ให้ฉันได้ทำเพื่อเธอได้ไหม แค่อยากได้มองเห็นเธอเป็นสุขในใจ ไม่มีอะไรในความหวังดี แค่ปล่อยให้ฉันดูแลใจเธอสักครั้ง ด้วยทั้งหัวใจของฉันที่มี ให้เธอกลับมายิ้มได้ฉันก็ยินดี ได้ห่วงใยเธออย่างนี้นานๆแค่นั้นก็ดีใจ ได้ห่วงใยเธออย่างนี้นานๆแค่นั้นก็ดีใจ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ว่าจะขอเพลงนี้ ทอนร้อยหนึ่งค่าแท็กซี่ จริงเลยเชียว นะ เป็นพ่อค้าแม่ขายแล้วนะขอบคุณครับ ไอ้หนุ่มรถไถเหรอฮะ ได้ขี่รถเก๋ง ฟังเพลงลูกกรุง ลูกทุ่งที่ขับรถไถ หน้า พี่ดำคล้ำด้วยเหงื่อใคร แต่หัวใจ ไม่ดำเหมือนคนชาวกรุง ครับ แม่เขาบอกว่าถ้าแม่มีลูกอยากมีลูกชายอย่างหนู ถามเขาแม่ครั้งคำเดียวฮะคิดดีแล้วเหรอ ลองปรึกษาป๋ากับแม่หนูดูก่อน ว่าอยู่บ้านมันเป็นยังไง อุ้ย พูดจา ไม่ออกสื่อดีกว่า แม่ชอบพูดแบบนี้ชี้โพรงให้กระลอก มา ปิดจ็อบกันกับเพลงแรงใจหน้าจอครับมารออะไรจ๊ะ รออะไรอ้ำ ให้เหนื่อยเท่าใด ได้นอนก็หายไม่บ่น แต่เรื่องความจนนอนกี่คืนมันก็ไม่หาย ผ่านเดือนผ่านวัน เหมือนมันจะผ่านไม่ได้ที่ยังหายใจ เพราะรู้ว่ายังมีเธอ บากบั่นทำงานทุกวันไม่เคยแน่งนาย โดดเดี่ยวเพียงกายหัวใจมันคงเสมอ จะไกลแค่ไหนจุดหมายนั้นต้องมีเธอ ข้างท จะไม่พลั้งเผลอเพราะรู้ว่ามีคนรอ เหนื่อยแค่กายมันคงจะไม่เท่าไร แต่ที่หัวใจ ก็มีบางทีที่ท้อ เมื่อมองมือถือก็พร้อมที่จะสู้ต่อ รูปคนที่อยู่หน้าจอ คนนี้นี่คือแรงใจ ก่อนคมตานอนเคยถอนหายใจทุกที แต่มาวันนี้มองบนจอความท้อก็หาย สักวันเถิดนา บนฟ้าคงจะเห็นใจ จุดหมายที่เคยตั้งไว้ จะไปพร้อมคนที่รอ เหนื่อยแค่กายมันคงจะไม่เท่าไร แต่ที่หัวใจ ก็มีบางทีที่ท้อ เมื่อมองมือถือ ก็พร้อมที่จะสู้ ต่อ รูปคนที่อยู่หน้าจอ คนนี้นี่คือแรงใจ ก่อนคมตานอนเคยถอนหายใจทุกที แต่มาวันนี้มองบนจอความท้อก็หาย สักวันเถิดนา บนฟ้าคงจะเห็นใจ จุดหมายที่เคยตั้งไว้ จะไปพร้อมคนที่รอ สักวันเถิดนา บนฟ้าคงจะเห็นใจ จุดหมายที่เคยตั้งไว้ จะไปพร้อม คนใน จอ ขอบคุณครับ เอาขอเส
ยงปรบมือกับไรอันกาจบัณฑิตไปแล้ว โอ้ยคุณไรอัน เราเจอกันอีกแล้วเมื่อปีที่แล้วจริงๆตอนนี้พอเห็นไรอันวันนี้อยากร้องเพลงหนึ่งครับ
สวัสดีครับ ครับผม เพลงอะไรฮะ
หนุ่มทุ่งกระโจมทอง
เขาหมดโควต้าแล้ว
หมดแล้วเหรอโอ้
หมดโควต้าแล้ว
แต่อีกเพลงหนึ่งที่เมื่อกี้เข้ามาในหัวเหมือนกันคือพอร้องแต่งงานกันเถอะปุ๊บ
ครับ
นึกถึงผัวพี่ๆทุกคนเลย ที่เสียชีวิตไปเมื่อกี้ ฮะ พอนามะม่วงอาสวัสดีไรอันอย่างเป็นทางการนะครับ
สวัสดีครับพี่ครับสวัสดีครับ
ไม่ให้ไรอันพูดเลย <laughs> เมื่อกี้อ่ะไรอันรู้สึกยังไงบ้างที่มาร้องเพลงในวันนี้เป็นวันสำคัญด้วยวันแรงงานแห่งชาติ
ครับผมวันแรงงานก็รู้สึก เออก็ง่วงดีเหมือนกันตอนเช้าๆนะครับแต่ว่าพอได้มาเจอทุกคนที่บางทีวันหยุดวันครอบครัวอะไรเงี้ยทุกคนอาจจะแบบอยากจะพาครอบครัวไปเที่ยวไปพักผ่อนอะไรเงี้ยแต่ว่าก็สละเวลาตรงนั้นมาดูหนูในวันนี้นะครับก็รู้สึกดีใจแล้วก็ ขอเป็นกำลังใจให้กับผู้ใช้แรงงานทุกท่านเลยนะฮะเป็นกำลังใจให้ในทุกๆช่วงของชีวิตนะครับที่ว่ามันอาจจะเหนื่อยและท้อแบบบางทีอ่ะหนูเข้าใจว่าบางคนที่แบบมันมืดแปดด้านอะไรเงี้ยแต่หนูขออย่างเดียวคือขอให้ไม่ถอยแล้วกันนะครับในทุกช่วงชีวิตเป็นกำลังใจให้ครับ
อ่ะสำหรับไรอันเองช่วงนี้ในเร็วๆนี้จะมีผลงานอะไรใหม่ๆมาให้แฟนๆเนี่ยแถวหน้าเลย ringside เลยให้ท่านได้รับชมรับฟังไหม
มีครับก็เดี๋ยวจะมีคอนเสิร์ตใหญ่ฮะ The Lion Concert The Lion Concert ครับวันที่สิบสองกรกฎาคมนี้นะฮะ อะไรนะแม่ปีนี้
เดี๋ยวด้านล่างนี่เป็นแฟนคลับหรือเป็นผู้จัดครับผม
เวลาหนูลืมๆหนูก็ถามรายละเอียดแม่นั่นแหละครับ
เอาเอาวันที่เท่าไหร่นะ สิบ เดือน เนี่ยตะคอกอีกแล้วแฟนคลับกรกฎานะใส่ผม
ใช่ เขาเขาอยากให้พี่ได้ยินชัดๆ
อ๋อสิบสองกรกฎาคมจัดที่ไหน
ไม่รู้เหมือนกันหนูไม่รู้ ไม่อาจจะไม่อาจจะอาจจะมีสถานที่ที่เปลี่ยนแปลกเปลี่ยนไป
อ่า สนามหลวง
สนามหลวง
โอ้โห
แม่ไปเลยนะ
เออโหเล่นตอนเที่ยงตรง
โอ้โห
เออ
คงไม่มีหนู
เอาละเดี๋ยวช่วงนี้ให้ไรอันถ่ายรูปกับทุกคนดีไหม
ได้เลยครับ
อ่ะเดี๋ยวไรอันตรงนี้นะขอพี่ตากล้องข้างบนหน่อยครับผมเดี๋ยวเราถ่ายเซลฟี่ลงไปเลยทั้ง ไอ ที สแควร์ แห่งนี้เลย มา มา แฟนๆเดี๋ยวรูปแรกนะขอแบบปกติก่อนรูปแรกใครอยากไว้บงไว้บายได้เลยนะ เอานะเดี๋ยวขอแป๊บนึงนะครับโอเคสวยงามมากเลยตอนนี้โอ้โห แฟนๆเต็มเฟรมนะพร้อมหนึ่งสองสาม อ่า อีกอันหนึ่งนะพูดด้วย I love Lion อ่าพร้อมไหมหนึ่งสองสาม โอเค ยอดเยี่ยมเลย เดี๋ยวขออีกสัก I love Lion อีกรอบหนึ่งโอเคโอเคพร้อมนะหนึ่งสองสาม โอเคปรบมือให้ตัวเองหน่อย เอาละไรอันสุดท้ายแล้วอยากให้ไรอันพูดอะไรถึงแฟนๆแล้วก็ชาวแรงงานทุกคนทิ้งท้ายหน่อยก่อนที่จะจากลากันไปครับ
ก่อนอื่นเลยต้องขอบคุณทุกท่านนะครับที่มาให้กำลังใจในวันนี้นะครับเดี๋ยวมีพี่ก้านตองเล่นต่อนะครับก็ขอเป็นกำลังใจให้กับผู้ใช้แรงงานทุกท่านเลยอีกเช่นเดิมนะครับก็ขอให้ มีแต่ความสุขขับเคลื่อนในชีวิตนะครับก็ขอให้ชีวิตนี้ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งครับขอบคุณครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับไรอันกาจบัณฑิต
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบพระคุณมากๆครับ โอ้ <laughs> โอเคท่านไหนที่ต้องการมอบของที่ระลึกนะครับต่างๆนะครับ พวงมาลัยต่างๆให้กับไรอันก็เดี๋ยว